สวัสดีครับ มองเซียนบิ๊กแมตช์ประจำวันนี้นะครับ ไปกันที่ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ เกมลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับ คู่ระหว่างท็อตแนมฮอสเปอร์พบกับฟูแล่มลงสนามเวลา สองนาฬิกานะครับ โดยเจ้าถิ่นสเปอร์นะครับ ปัจจุบันลงสนามมา แปด นัดมีอยู่ ยี่สิบ คะแนน ขณะที่ฟูแล่มนะครับ ลงสนามมา แปด นัด มีอยู่ สิบเอ็ด คะแนนครับ ผลงาน ห้า เกมหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับ สเปอร์ชนะ สี่ นัด แล้วก็เสมอไป หนึ่ง นัดนะครับล่าสุดคือการบุกชนะลูตัน หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ครับ ก่อนหน้านั้นก็มีชนะลิเวอร์พูล สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับ ส่วนทางฝั่งฟูแล่มนะครับ ผลงาน ห้า เกมหลังสุดชนะ สาม นัด เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ หนึ่ง นะครับ ล่าสุดคือการเปิดบ้านเอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไป สาม ประตูต่อหนึ่ง โดยสถิติการเจอกันของคู่นี้ครับ พบกันมา ห้า ครั้งหลังสุดรวมทุกรายการนะครับ เป็นทางฝั่งท็อตแนมฮอสเปอร์ครับ เก็บชัยชนะไปได้ สาม นัดนะครับ แล้วก็เสมอ หนึ่ง นัดอีกหนึ่งนัดในฟุตบอลถ้วยเป็นฟูแล่มนะครับ เอาชนะจุดโทษสเปอร์ไปได้ ซึ่งความพร้อมของทั้งสองทีมในวันนี้ครับ เจ้าถิ่นสเปอร์ยังคงมีตัวเจ็บหน้าเดิมๆนะครับ ก็คือทางอีวานเปริซิส และอันเซเซยง แล้วก็ทางโซโลมอนนะครับ ที่วันนี้ไม่พร้อมลงสนาม แต่ว่าก็น่าจะไม่ส่งผลอะไรครับ เพราะว่าแกนหลักอยู่กันครบนะครับ แนวรุกทั้งเดยันคูลูเซฟสกี้นะครับ ซอนเฮืองมิน รวมไปถึงริชาริสัน วันนี้ก็พร้อมลงเล่นครับขณะที่ทางฝั่งทีมเยือนฟูแล่มนะครับ วันนี้ก็อยู่กันครบครันนะครับ แนวรุกทั้งวิลเลียน อเล็กซ์ อีโวบี้นะครับ รวมไปถึงแฮร์รี่วิลสัน วันนี้ก็พร้อมลงสนาม ซึ่งความน่าจะเป็นของเกมในคู่นี้นะครับ เป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีนะครับ ลอนดอนดาร์บี้แมตช์ แต่ชั่วโมงนี้เนี่ยสเปอร์แข็งแกร่งครับ ในบ้านเหนียวแน่น แล้วก็เกมรุกดุดันนะครับ ทีเด็ดที่ขาดดีกว่าครับ โอกาสจะเปิดบ้านชนะไปได้มีค่อนข้างสูงเลยนะครับ สกอร์จะอยู่ที่สเปอร์เปิดบ้านชนะฟูแล่มไป สอง ประตูต่อหนึ่งครับ